ผู้นำมันออกแคมเปญมานายฮุนเซนนี่นะครับไปพูดอยู่ในหอประชุมกองทัพของเขมร บอกว่าวันนี้ เรามีศักยภาพพอที่จะสร้างบ้านให้กับทหารหนึ่งคนหนึ่งหลังสำหรับคนที่ไปอยู่แนวหน้าใครออกรบหนึ่งคนหนึ่งหลังเราจะแจกทหารที่อยู่หน้าแนวตรงนั้นเราจะแจกปีละ500หลังจากวันนั้นถึงวันนี้ที่ดินที่จะไปสร้างบ้านให้กับทหารเขมรที่ไปอยู่แนวหน้ายังไม่รู้จะสร้างตรงไหนเลย แล้ววันนี้ยังหลอกเลยครับยังหลอกทหารอีกบอกว่าถ้าใครออกรบแล้วนอกจากจะได้บ้านที่เรารับปากว่าจะสร้างให้แล้วแถมยังพักหนี้ให้อีก เราพักหนี้ให้ท่านอีก1 ปีไม่ต้องชำระหนี้ต้นไม่ขยับดอกไม่ต้องจ่ายไปรบเพื่อความสบายใจทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ภายใต้การกำหนดของนายฮุนเซนทั้งหมด แล้วคนเขมรต่างก็มันก็ไปเป็นทหารกันพึบพับพึบพับเลย เพราะมันอยากจะได้บ้าน ส่วนบ้านจะเป็นยังไงก็ไม่มีใครรู้อาจจะตอกเสาสี่ต้นมุงสังกะสีมีหญ้าแฝกเนี่ยก็บ้านหนึ่งหลังแล้วไง สร้างไปอยู่แถวๆไหนก็มึงก็ไปอยู่กัน ก็กูถือว่ากูสร้างให้มึงแล้วแต่แปลนบ้านไม่มีให้มึงดู ไอ้พวกที่ไปถือปืนจับปืนไปโบกตึกอยู่หน้าแนวชายแดนก็คิดว่าได้บ้านปูนอิฐบล็อกแล้วก็ทาสีมีบ้านสองชั้นเลยยอมเอาชีวิตไปเสี่ยงไปรบอยู่ข้างหน้าแต่แม่งจริงๆแล้วแม่งทุกวันนี้แผ่นดินที่จะสร้างบ้านให้กับเขมรที่มันโม้เอาไว้เนี่ยยังไม่รู้จะตรงไหนยังไม่มีประกาศอะไรมาสักอย่างเลยแต่คนเขมรก็แห่กันมาเป็นทหาร ถ้าเกิดตายไปก็ได้8 บาท10 บาทกาแฟซอง2 ถุงอะไรเงี้ย เท่าที่ผ่านมาเหมือนคราวที่แล้ว ระดับผู้บัญชาการผู้บังคับหน่วยเดินทางไปเคารพศพทหารเขมรที่เสียชีวิตจากการปะทะเมื่อวันที่24 ถึง 28เดินทางไปแจกเงินปึ้งเบลเลอร์เลยถ้าแปลเป็นเงินไทยก็8 บาท และยังแถมกาแฟซองให้อีก2 ห่อใหญ่ๆก็แดกกันตาค้างงานเนี้ยนั่นชีวิตของทหารเขมรมีราคาอยู่แค่นี้ เพิ่งจะมารู้ตอนที่มาลบกันรอบนี้ไอ้ปี54เราก็ไม่รู้ปี54เราก็คิดว่าปราสาทตาควายที่เดียวไงพอมาปี68แม่ทัพกุ้งแม่งฟาดเรียบเลย11จุดแต่จุดที่11เนี่ยนะครับกลายเป็นว่าเราก็เสียตรงนั้นไปผมต้องใช้คำนี้ว่าเสียไป ไม่ใช่เสียการควบคุมเสียแผ่นดินไปตรงนั้นน่ะซึ่งมันก็เป็นหน้าที่ที่จะต้องไปทวงคืนเรากลับมามันยังมีช็อตที่จะต้องไปทวงคืนกันอยู่ถึงแม้ว่าเราจะเสียตรงนั้นไปแต่ว่าอธิปไตยตรงนั้นคือของเราพอหลังจากจบสิ้นตรงนี้ไปแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่าไม่มีใครที่จะตั้งใจจะไปเอาคืนกันเลยมีแต่อะไรอ้างทุ่นระเบิดอ้างทุ่นระเบิดอ้างอย่างเดียวเลยอย่างอื่นไม่ต้องทำกันอ้างอย่างเดียวว่ามีทุ่นระเบิดให้เจรจากันก่อนแล้วคุณเจรจากันไปเจรจากันมาจนป่านนี้คุณเจรจาแล้วคุณได้อะไรจากการเจรจาบ้างอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรไปเจรจาก็เสียเปรียบเขาตลอดตั้งแต่ไม่ต้อง JBC RBC GBC หรอกเราทำอาเซียนขึ้นมาเนี่ยประเทศไทยคนไทย อาจารย์ถนัดคอมันเป็นคนก่อตั้งอาเซียนหวังว่าให้อาเซียนเนี่ยจะรักใคร่สามัคคีกลมเกลียวจะปกป้องกันเองดูแลเรื่องเศรษฐกิจการเมืองความมั่นคงภายในอาเซียนคือพูดง่ายๆเราก็เลียนแบบนาโต้เราเลียนแบบนาโต้มาอาจารย์ถนัดคอมันก็เลยไปจัดตั้งอาเซียนขึ้นมาแม่งประเดิมปุ๊บเราก็เจ๊งทันทีเลยเราเสียเปรียบดุลการค้าเราเสียเปรียบทางด้านความมั่นคงเราเสียเปรียบมาตลอดเจรจาค้าขายก็เจ๊งมาตลอดมันไม่มีใครเอาเรามันไม่มีใครสนใจเราเพราะเราอะไรก็ได้และยิ่งตอนนั้นเราเป็นประธานอาเซียนสิงคโปร์ก็เคยเสนอในที่ประชุมบอกเอาเขมรออกเอาลาวออกเขาไม่ได้จงเกลียดจงชังลาวนะแต่เขาจงเกลียดจงชังคนเขมรที่ทำไมเขาต้องเอาสองประเทศนี้ออกเพราะว่าสองประเทศนี้มันอยู่ใน under ของจีนและจีนมันขีดเส้นน่านน้ำออกมามันขีดโดยจีนไม่ได้ง้อ UNCLOS เลยจีนบอกนี่คือเส้นทางเดินเรือกูจะไปไหนมาไหนก็เรื่องของกูและทุกวันนี้ก็ยังใช้เส้นเดิมนั้นอยู่แต่เราแม่งไม่เอาเขมรออกไอ้สปป.ลาวเนี่ยยังคุยกันรู้เรื่องยังคุยกันได้ขออาเซียนกันได้ว่าเอาอยู่ต่อเพราะตอนนั้นสปป.ลาวมันก็ยังไม่ได้อยู่ใน under จีน 100% แต่ว่าจีนเริ่มเข้ามาลงทุนไงจีนเริ่มเข้ามาลงทุนเริ่มใช้ประชานิยมแต่เขมรนี่แม่งยกแผ่นดินกันไปเลยอะแล้วจีนแม่งก็ลงมือสร้างเต็มพืชไปหมดอเมริกามันก็กลัวอเมริกามันขี้ระแวงอยู่แล้วทำไมอเมริกาถึงมาสนับสนุนไทยเพราะถ้าเกิดไทยตอนนั้นเป็นคอมมิวนิสต์ไปด้วยเนี่ยอเมริกาลำบากนะแต่ด้วยโชคดีเดชะบุญที่ประเทศไทยเนี่ยมีสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ก็เลยไม่มีใครคิดที่จะเป็นคอมมิวนิสต์กันนี่คือเราโชคดีเพราะเรามีสถาบันกษัตริย์เราก็เลยรอดพ้นจากการเป็นคอมมิวนิสต์แล้วทุกวันนี้จีนเขาก็ไม่ได้มายุ่งอะไรกับเราเขาไม่ได้ชวนเรามาเป็นคอมมิวนิสต์แต่เขาต้องการกำจัดเขมรโดยวิธีการนิ่มนวลก็คือหมายถึงว่ากูก็เอาเงินไปซื้อมึงแล้วทุกวันนี้เงินจีนแม่งเต็มระบบจนกระทั่งวันนี้เป็นไงครับเขาเรียกเก็บเงินจีนเข้าประเทศหมดเรียบร้อยเขากำลังจะใช้นโยบายดึงเงินจีนดึงเงินหยวนจากเขมรเอาเข้าจีนไปอย่างเก่าฉะนั้นไอ้ฮุนเซนมันก็รู้ไงว่าถ้าเกิดเงินจีนแม่งหลุดเข้าไปจีนอย่างเก่าได้เขมรชิบหายทันทีเพราะไม่มีเงินซื้อของที่อื่นไม่มีเงินใช้หนี้เพราะเงินเลียวใช้ไม่ได้พี่น้องคุณเอาไปซื้อส้นตีนอะไรใครเขาก็ไม่เอาวันนี้เขมรอยู่ได้มีเงินอยู่3สกุลด้วยกันที่มันใช้อยู่คือ1เงินหยวน2อะไรครับเงินบาท3เงินดอลลาร์ที่วันนี้เขมรแม่งไปซื้อของที่นู่นที่นี่ได้ใช้เงิน3สกุลเงินบาทเงินดอลลาร์เงินหยวนนอกนั้นไม่มีครับเงินกีบก็เขาก็ไม่เอาเงินเลียวเนี่ยไม่ต้องคุยถึงกระดาษเช็ดก้นวันนี้มันถึงพยายามเอียงไปทางเวียดนามบอกฮัลโหล เหงียนเอาอย่างนี้ดีไหมเรามาปักปันเขตแดนคือวิธีการของมันคือต้องการเสริมสร้างหามิตรหาพวกต้องหนึ่งเราต้องการหาพวกเสริมความมั่นคงภายในประเทศถ้าเกิดสมมติว่าลาวหรือเวียดนามนี่นะครับตกหลุมพรางมันก็ไปเรียบร้อยเลยมันก็พยายามจะดึงเงินของอะไรฮะเงินของเวียดนามเข้าประเทศสิ่งที่มันต้องการคือตอนนี้ต้องการเงินเวียดนามเอาเข้าประเทศเท่านั้นเองมาชดเชยเงินหยวนชดเชยเงินบาทเท่านั้นแหละครับสองในเรื่องความมั่นคงเนี่ยพอเวลาเกิดเรื่องมามันก็จะวิ่งไปหาลาววิ่งไปหาเวียดนามเพื่อมาเจรจากับไทยเพราะมันรู้แล้วว่าจีนไม่คุยด้วยจีนเขารอรบอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวเขากระโดดมาถ้าเกิดรบกันแล้วจีนกระโดดเข้ามาตรงกลางเขมรนี่เสียเปรียบเสียหายยับเลยเพราะจีนจะเป็นคนกำหนดมาตรการต่างๆขึ้นมาและมาตรการต่างๆที่จีนกำหนดขึ้นมาผมเชื่อว่าก็จะเป็นคุณก่อต่อประเทศไทยเพราะถ้าเราสังเกตหนังสือพิมพ์นะครับ South China ของจีนเนี่ยซึ่งเป็นหนังสือจีนอย่างเป็นทางการของประเทศจีนเนี่ยคุณสังเกตดีๆเขาไม่เคยด่าประเทศไทยนะถึงขั้นตอนรบเขายังบอกว่าเขมรยิงก่อนถึงตอนนั้นเขายังบอกเขมรยิงก่อนเลยมันก็เลยทำให้องค์คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติของจีนไม่กล้าที่จะยกมือสนับสนุนเขมรแล้วลากเราไปศาลโลกเขาไม่กล้าแต่วันนี้เนี่ยเขมรพยายามตีซีเวียดนามพยายามดึงเชงเราเข้ามาแต่ผมบอกก่อนเลยนะครับไอ้มาตรการที่คุณจะไปล้อมรั้วกับพวกเขาทั้งหลายทั้งปวงที่คุณมีความปรารถนาที่คุณจะต้องสร้างบทละครนี้ขึ้นมาให้กับ UN ดูว่าทำไมการปักเขตแดนของลาวกับของเวียดนามถึงไม่มีปัญหาเพราะว่าคุณใช้แผนที่ไม่เหมือนกันแผนที่ที่จะทำของเวียดนามก็ปีคศหนึ่งแผนที่จะทำกับฝั่งลาวก็ปีคศหนึ่งแล้วแต่ละปีของเวียดนามกับของเรามันมี1ต่อ 50,000 1ต่อ 70,000 1ต่อ 100,000 สูงสุดอยู่แค่นั้นแต่มึงมาเล่นไทยคือ1ต่อ 200,000 ทั้งที่จริงๆตอนนั้นฝรั่งเศสก็ขีด1ต่อ 200,000 เหมือนกันหมด และไอ้รัฐธรรมนูญมึงที่บอกว่าประเทศเขมรใช้แผนที่1ต่อ 100,000 มันก็ถูกบรรจุบัญญัติเอาไว้ในกฎหมายรัฐธรรมนูญของมึงแต่มึงเลือกที่จะไม่เอาตรงนั้นมาเล่นกับไทยแต่มึงเลือกที่จะหยิบตรงนั้นไปเอากับเวียดนามไปเอากับลาวและมึงก็จะสร้างภาพตรงนั้นว่าเราในฐานะที่เป็นประเทศเขมรมีปัญหาเรื่องอธิปไตยมีปัญหาเรื่องเขตแดนแต่เราสามารถคุยกันกับลาวกับเวียดนามรู้เรื่องแต่คุยกับไทยไม่รู้เรื่องก็แสดงว่ากำลังจะโยนขี้ให้กับทางคนไทยให้กับทางเสียมกลายเป็นโจรไปเลยทีนี้แต่แผนนี้มันไม่สำเร็จไงแผนนี้ผมบอกตรงๆนะฮุนเซนนี่แม่งตัวขายชาติตัวจริงเลยนะเพราะฮุนเซนจะต้องยอมกับลาวทุกอย่างหลังจากลาวไปฝึกนะครับโครงการมลึกกึกกึ๋ยระหว่างอะไรฮะระหว่างลาวกับโซเวียตฝึกโครงการเราเนี่ยฮุนเซนก็กลัวเพราะวันนี้มันไม่ใช่เป็นการฝึกตบเท้าเดินหน้าซ้ายหันขวาหันโชว์รถถังอย่างเดียวแต่เป็นการไปดิวซื้ออาวุธสงครามชนิดใหม่เข้ามาซึ่งรัสเซียอนุญาตให้ผ่อนจ่ายได้ผ่อนจ่ายได้แบบสบายสบาย10นะ 0% 10 งวด มันจึงทำให้เขมรกลัวไงแล้วคุณดูเดี๋ยวลาวแม่งเอาของมาโชว์แต่ละชิ้นน่ะไม่แพ้เราเลยนะครับตอนนี้ไม่แพ้เราเลยนะลาวเนี่ยแต่ลาวเขาไม่เป็นประเทศที่ชอบไปหาเรื่องใครไงเขาก็อยู่ยังไงเขาก็อยู่อย่างนั้นจริงไหมครับเพราะตอนนี้ลาวเองก็โดนจีนไปไงครับครอบไปหมดแล้วสปป.ลาวก็คือหนึ่งในประเทศที่อยู่ใน under ของจีนเขาต้องการสร้างภาพตรงนี้เท่านั้นเองและเวลามีเรื่องขึ้นมาเขาก็หวังว่าจีนเนี่ยไม่ได้ช่วยแน่นอนเขาก็จะเอานี่แหละครับเขาก็จะเอาเวียดนามเอาลาวมาเป็นคนกลางไก่เกลี่ยซึ่งจริงๆแล้วเวียดนามเขาไม่เอาตั้งนานแล้วกับและขอลี้ภัยอเมริกาใจดีครับตอนแรกก็บอกจะปล่อยให้มีการลี้ภัยมาจะเอาคนเขมรมาเอาหนีภัยสงครามมาแล้วมาฝึกใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาปรากฏว่าคนอเมริกันแม่งเดินขบวนประท้วงทรัมป์บอกให้พอไว้พวกเราหยุดก่อนใครไปปล่อยข่าวก็ไล่สายกันเลยว่าใครไปปล่อยข่าวว่าอเมริกาจะรับคนเขมรมาอยู่ที่นี่มาเป็นเขาเรียกว่าอะไรพวกแปลงสัญชาติปรากฏว่าจ่าทรัมป์พอรู้ข่าวเสร็จปุ๊บก็บอกว่าไม่มีนโยบายนี้รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐอเมริกาก็บอกอเมริกาไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้มันเลยทำให้คนเขมรที่ตั้งใจจะไปอยู่ที่อเมริกาที่ไปจ่ายเงินจ่ายทองวิ่งเต้นขออยู่ชื่อลำดับต้นๆพร้อมที่จะเดินทางโดนแดกตังฟรีหมดเลยเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ลองนั่งกระดูกยังไม่ได้มาแขวนคอเลยคือมึงเสียหมดเลยแล้ววันนี้จะไปแหกปากเรียกร้องกับใครมึงเรียกร้องให้ฮุนเซนปุ๊บเดี๋ยวมันก็จับมึงข้อหาเป็นกบฏทรยศชาตินอกจากผู้นำจะพามึงตายแล้วมันยังพาครอบครัวมันตายหาอีก IMF ก็ยังกู้ไม่ได้ไปกู้ซาอุดิอาระเบียก็ไม่ได้ไปที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์กู้เขาก็ไม่ได้ไปเวียดนามก็ไม่ได้ไปจีนก็ไม่ได้ ไปไหนต่อไหนใครเขาก็ไม่ให้กู้มันเหมือนหมาจนตอกที่วันนี้มันวิ่งมาสุดซอยแล้วอะแล้ววันนี้มันก็เลยหันหน้ากลับมาใหม่จากเคยที่จะไปด่าเวียดนามจากเคยที่จะไปใส่เวียดนามจากเคยที่ไปปะทะกับลาววันนี้มันไปจับมือนะจับมือลาวจับมือลาวรัฐมนตรีต่างประเทศลาวต่างรัฐมนตรีต่างประเทศเขมรก็นั่งคุยกันหัวเราะกันคลิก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 เลยเพราะส่วนใหญ่จะเป็นคนเขมรรัฐมนตรีเขมรเป็นคนพูดว่าประเทศลาวกับเขมรเป็นประเทศพี่น้องกันมีความสัมพันธ์และมีความจริงใจต่อกันมาตลอดวันเมื่อใส่ 4-5 เดือนที่แล้วมึงยังเพิ่งไปโค่นต้นไม้มึงยังลุกที่เขาเลยไอ้จนทหารลาวเอาปืนไล่ยิงมึงถึงหนีออกมาเนี่ยไอ้ฮุนเซนยังนั่งโกหกคนลาวอยู่เลยนั่งโกหกคนเขมรอยู่เลยบอกว่าลาวถอยแล้ว ไอ้ที่มันไปปะทะกับลาวเนี่ยมันกลัวลาวมันไปตัดต้นไม้ไปแอบตัดต้นไม้ในทางเขาอะเตรียมจะสร้างถนนน่ะทหารลาวแม่งกองร้อยหนึ่งแม่งเห็นมันไม่รายงานผู้บังคับบัญชาเลยทหารลาวแม่งยิงใส่เลยยิงจนทหารเขมรต้องหนีทิ้งรถทิ้งลาหนีเลยพอยิงจบเสร็จ2 วันต้องมาขอเคลียร์กันนะครับทหารพื้นที่มาขอเคลียร์ว่าจะขอรถเอารถเครื่องจักรกลออกลาวเขาก็ให้ออกเขาบอกไปเลยนะอย่าให้เห็นกูเห็นที่อื่นอีกนะกูยิงเหมือนเดิมนะคราวนี้กูเอาตายกูไม่ได้ยิงขึ้นฟ้านะคราวนี้เขมรไม่กล้าไปอีกเลย เวียดนามนี่เขมรนี่ตัดสิทธิ์ทิ้งเลยไม่ต้องไปยุ่งเขาเลยเสร็จพอไปเล่นกับเวียดนามมันเคยมีประสบการณ์กับเวียดนามมาไงเวียดนามแม่งเอาทหารมา 800,000 คนเอา 800,000 คนรถถังแม่งโอ้โหหลายร้อยคันแล้วเป็นรถถังโซเวียตทั้งนั้นเลยเอามาตะเพิดพรพจน์ไอ้ฮุนเซนมันก็รู้ฤทธิ์เดชไงกับทหารเวียดนามมันก็ไม่กล้ายุ่งไงวันดีคืนดีมันก็ได้แต่นั่งด่าเขาผมเคยเห็นหน้าพ่อไอ้ฮุนเซนนะครับมันคนจีนนะหน้าตามันจีนๆนะพ่อมันแต่แปลกแน่หน้าตามันทำไมพ่อมันไปเล่นหมาเขมรไงไม่รู้หน้าตาฮุนเซนเลยออกมาเป็นอย่างเงี้ยสรุปสุดท้ายคือแม่งไม่กล้ากับเวียดนามไม่กล้ากับลาวแต่แม่งกล้ากับเราเพราะมันรู้ไงว่าเราเนี่ยมีนักการเมืองเอาเงินมีนักการเมืองทุจริตนะครับไปทำ call center ไปทำสแกมเมอร์ไปฟอกเงินอยู่ในเขมรเยอะแยะไปหมดมันถึงไม่กลัวไงถึงเวลาปุ๊บบอกเดี๋ยวกูเปิดเผยชื่อมึงยุ่งกับกูจะเปิดด่านยังไอ้ฝั่งไทยนะก็โอ้ยใจเย็นๆโหลูกพี่ผมกำลังหาแผนอยู่ใจเย็นๆเอาแต่ที่มึงบอกมึงมีแผนมีแผนผมมีแผนผมมายิงพี่ไงแต่แผนที่ผมจะเปิดด่านให้พี่ตั้งใจเย็นๆนะผมต้องรอดูสถานการณ์ก่อนว่ามันพร้อมแล้วหรือยังเดี๋ยวผมจะวางแผนให้แล้วพี่ก็เอาไปใช้เราจะได้เปิดด่านจะได้สมหวังกันไงแล้วพอเปิดด่านเสร็จเราจะฉลองด้วยการสร้างสะพานมิตรภาพไทยเขมร <laughs> คอยดูสิว่ามีจริงหรือไม่จริงคุณคอยดูได้เลยถ้าเปิดด่านเมื่อไหร่เดี๋ยวสะพานไทยเขมรเริ่มต้นขึ้นเลยกำแพงหายมันเป็นอย่างนั้นไงวันนี้มันไม่เคยเกรงใจเราเลยเพราะมันรู้ว่าเราจะทำส้นตีนอะไรก็เกรงใจ UN จะทำส้นตีนอะไรก็เกรงใจอาเซียนก็เกรงใจศาลโลกสรุปแล้วเอาพระมาเป็นแม่ทัพนายกองดีกว่าถึงเวลาก็นั่งปักกดอยู่ตามแนวชายแดนพอเจอทหารเขมรเดินเข้ามาก็บอกเจริญพรโยมไปไหนเหรออ๋อเรามาลุกที่ของท่านครับอามิตรพุทธเชิญตามสบายเถอะอะไรที่เป็นของท่านท่านก็เอาไปแต่ท่านต้องไม่ลืมนะเวลาท่านตายไปท่านก็เอาไปไม่ได้นะดินแดนแห่งนี้เนี่ยอยากได้ใช่ไหมอยากได้เอาไปเลยงั้นนิมนต์หลวงพี่กรุณาถอดกฎออกแล้วเดินถอยหลังไปผมจะเอาทหารขึ้นมาเราโดนยึดไป11จุดเราไม่รู้เรื่องเลยคนไทยไม่เคยรู้เรื่องเลยว่าแผ่นดินไทยถูกเขมรเอาไป11จุดจนกระทั่งแม่ทัพกุ้งไปตีเอาคืนมาได้เราถึงรู้บอกโอ้โห นี่เราโดนเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยกูก็ไม่รู้กูอยู่มาตั้งแต่เกิดจนกระทั่งกู57กูยังไม่รู้เลยว่าประเทศไทยไปโดนเขมรเอาไปตั้ง11จุดไม่มีใครรู้เลยครับ